สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เหมียวมาตามสัญญานะคะ ที่จะมา บอกขั้นตอนวิธีการสมัครอีเมลนะคะ เพื่อที่เราจะได้ล็อกอินเข้าไป เปิดช่อง YouTube ของเราเองนะคะ อันดับแรกนะคะ พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม นะคะ Enter เข้ามานะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นคำว่า Gmail นะคะ ให้ทุกคนกด Gmail เข้าไปเลยค่ะ ก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ คือถ้าหากว่าใครมีอีเมลเยอะนะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเราจะสมัครอีเมลนะคะ ก็คลิกตรงที่ใช้บัญชีอื่นนะคะ คลิกเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็มาตรงสร้างบัญชีค่ะ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าสำหรับตัวเองหรือเพื่อจัดการธุรกิจของฉันนะคะ ในกรณีนี้เหมียวอยากจะแนะนำให้ใช้คำว่าสำหรับตัวเองมากกว่านะคะ เพราะว่า ถ้าเรากรอกเพื่อจัดการธุรกิจของฉันเนี่ย มันจะเยอะนะคะ เขาจะให้กรอกที่อยู่ปัจจุบันที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ที่ ที่อยู่ในการจดทะเบียนกิจการอะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะขั้นตอนเยอะกว่านะคะ อันดับแรกเราก็มาที่สำหรับตัวเองดีกว่านะคะ มันจะง่ายกว่าค่ะ ในช่องนี้นะคะ เขาก็จะให้คลิกชื่อใส่ชื่อนามสกุลนะคะ เราก็ใส่ชื่อนามสกุล เราไปได้เลยค่ะ จะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้ใส่ ตรงชื่ออีเมลนะคะ เราจะใช้อีเมลเราว่าอะไรนะคะ อ่าอย่างนี้นะคะ ช่องถัดมานะคะ เอ่อ อยากจะให้รบกวน ทุกคนสังเกตตรงนี้นิดนึงนะคะ ว่ามันเป็น at gmail dot com หรือว่า dot go dot th นะคะ มัน มันจะมีข้อ ข้อแตกต่างกันอยู่นะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านตรงนี้เราก็สามารถคีย์ได้เลยนะคะ ว่าเราจะใช้ ใช้อะไรนะคะ ก็คือใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตั้งแต่ แปด ตัวขึ้นไปนะคะ มีตัวเลขได้นะคะ แล้วก็มีตัวจุดสัญลักษณ์นะคะ ได้นะคะ แล้วก็ตรง ตรงนี้ค่ะ ถ้ามันเป็นตัวคาดตาปิดไว้อยู่ เราสามารถเปิดได้ เวลาเราคีย์ เอ่อ คีย์รหัสผ่านนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราพิมพ์ตัวไหนไปถูกหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ อีกช่องหนึ่งเราก็ยืนยันนะคะ คีย์เหมือนกันนะคะ รหัสผ่าน เขาจะได้ตรวจสอบว่าเราใช้รหัสผ่านตรงกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็คลิกถัดไปได้เลยค่ะ ในตรงส่วนนี้นะคะ เขาก็จะให้เรายืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะคะ เราก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์เราเข้าไปได้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็คลิกถัดไปค่ะ โทษทีค่ะ โอเค ถัดไปนะคะ เดี๋ยวสักพักระบบเขาก็จะส่งข้อมูลยืนยันมาให้เราทาง เอส เอ็ม เอส ทางมือถือนะคะ ให้เรายืนยันตัวตนของเราไปนะคะ แล้วก็คลิกยืนยันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะบอกว่าเบอร์โทรศัพท์เราเบอร์นี้นะ อีเมลเราคือแบบนี้นะ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีอีเมลสำรองนะคะ ตรงนี้เราจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ กรอกเพศนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกตรงถัดไปได้เลยค่ะ ในตรงส่วนนี้นะคะ เขาก็จะอธิบายว่าเหตุผลอะไรที่เราทำไมเราถึงต้องใช้โทรศัพท์นะคะ ใช้เบอร์โทรเราในการยืนยันเพื่อความปลอดภัยนะคะ เสร็จแล้วคลิกโอเคค่ะ เขาก็จะมาบอกหน้านี้นะคะ ว่าความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนดในการใช้อีเมลนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าเราก็อ่านทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็คลิกยอมรับค่ะ ระบบก็กำลังจะตรวจสอบอยู่นะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ตรงส่วนนี้ทุกคนอย่าลืมเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเนี่ย ระบบมันก็จะติดต่อสร้างอีเมลไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะมาได้มาหน้าอีเมลของเรานะคะ ตัวนี้เขาก็จะเป็น pop-up ขึ้นมาแจ้งเตือนนะคะว่าพร้อมใช้งานแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็กดรับทราบไปค่ะ นี่ค่ะ เป็นอีเมลของเรานะคะอีกนิดนึงเหมียวอยากจะแจ้งทุกคนนะคะว่าเวลาเราจะส่งอีเมลเราก็มาเพียงแค่มาตรงเขียนเนี่ยค่ะ เราก็ใส่ใส่อีเมลของคนที่เราจะส่งแล้วก็หัวข้อเรื่องแล้วก็รายละเอียดได้เลยนะคะ ว่าเราจะใส่ข้อมูลอะไรบ้าง แล้วก็ตรงคลิปตรงนี้เราสามารถแนบไฟล์ได้นะคะ เราจะใช้ไฟล์วิดีโอไฟล์ภาพหรือไฟล์งานได้ค่ะ แล้วเราก็กดส่งตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค ตรงนี้ก็คือเราสมัครอีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่ยังไม่มีอีเมลหรือว่าทุกคนคนที่เคยมีอีเมลแล้วแต่ว่าลืมอีเมลของตัวเองไปนะคะ อยากจะสร้างอีเมลใหม่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเหมาะสำหรับคนที่อยากจะนำอีเมลของเราไปเปิดช่อง YouTube นะคะ เพื่อหารายได้ทาง YouTube นะคะ อันนี้ก็เสร็จขั้นตอนแล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนกดไลค์ กดติดตาม Lifestyle by จารุให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ